สวัสดีครับพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Za-on PODCAST ครับ รายการที่จะพาพี่น้องไปสะออนกับเรื่องเล่ารอบตัวเฮา
มื้อนี้เฮาสิมาเว้าเรื่องที่สำคัญคักสำหรับคนอีสานเฮา นั่นคือความเชื่อเรื่องขวัญ และพิธีสู่ขวัญครับ
โอ้ย บักคำ เรื่องขวัญนี่มันมีอีหลีบ่ กูเห็นแต่ในหนังเวลาผีหลอกแล้วขวัญกระเจิง แล้วขวัญมันเป็นโตจั่งใดก่อน คือสิเป็นโตกลมๆมีปีกบินได้ติ
ห้วย บักเคนมึงนี่ก็สร้างถามกะบ่มีปีกดอก เพิ่นว่าขวัญมันเป็นนามธรรม เป็นสิ่งที่มองบ่เห็น แต่เป็นพลังงานที่เฮ็ดให้เฮามีชีวิตชีวา มีสติ มีกำลังใจ ถ้าขวัญหนีออกจากร่างเด้เฮาก็สิเจ็บป่วย โชคร้าย หรือว่าก็อ่อนแอลง
แสดงว่ายามใดที่กูปวดหัวตัวร้อน แม่นขวัญกูมันหนีไปเที่ยวผับบ่กลับบ้านนี่ล่ะ
<laughs> อันนั้นบ่แม่นขวัญหนีดอก อันนั้นมึงติดเหล้าแล้วบ่ยอมพักผ่อน ก็เลยว่ายามใดที่เฮาเจ็บป่วย หรือไปเจอเรื่องตกใจ หรือไปเฮ็ดหยังผิดผีผิดคน เพิ่นก็สิเฮ็ดพิธีสู่ขวัญให้เพื่อเรียกขวัญเฮากลับมา พิธีสู่ขวัญอันนี้แหละที่กูอยากฮู้
และเพิ่นเฮ็ดจั่งใดก่อนสิมันสิมีหมอผีมาเป่าคาถาใส่หัวกูติ
บ่แม่นหมอผีเด้ เพิ่นสิมีหมอขวัญหรือผู้เฒ่าผู้แก่ที่เพิ่นฮู้พิธี เพิ่นก็สิจัดพาขวัญ มีบายศรี มีไข่ต้ม มีกล้วย มีข้าวเหนียว แล้วก็มีด้ายผูกแขน
โอ้ย คือสิเป็นตาแซ่บเนาะ พาขวัญนี่คือสิเป็นตัวล่อขวัญเนาะ ล่อให้ขวัญกลับมาเพราะว่ามีของกิน
ก็เป็นไปได้เด้ แล้วหมอขวัญเพิ่นก็สิเว้าบทสู่ขวัญ เว้าไปเรื่อยๆ เว้าถึงที่มาที่ไปของขวัญ เว้าถึงบุญคุณพ่อแม่ เว้าถึงความดีงานต่างๆ แล้วก็เรียกขวัญให้กลับมาอยู่กับเนื้อกับโต
โอ้ย จั่งซั้นก็เป็นตาซึ้งคัก คือสิแม่นหมอขวัญเพิ่นเว้าดีจนขวัญกูที่หนีไปเที่ยวผับต้องรีบกลับมาเลยเนาะ ย้านบ่ได้ฟัง
แม่นแล้ว แล้วยามเพิ่นผูกแขนให้เด้ เพิ่นก็สิอวยพรให้เฮามีแต่สิ่งดีๆ มีสุขภาพแข็งแรง มีโชค มีลาภ
โอ้ย จั่งซั้นก็เป็นตาเฮ็ดคัก กูว่ากูสิเฮ็ดพิธีสู่ขวัญให้เจ้าของทุกมื้อเลย ยามตื่นนอน ยามกินข้าว ยามไปขี้ ยามไปนอน ยามใดกูรู้สึกว่าขวัญกูมันสิหนี กูก็สิสู่ขวัญโลด
<laughs> อันนั้นมึงก็เวอร์โพด แต่ก็เป็นความคิดที่ดีเด้ สรุปแล้วเด้พี่น้อง ความเชื่อเรื่องขวัญและพิธีสู่ขวัญนี่ มันก็เป็นสิ่งที่เฮ็ดให้เฮามีที่พึ่งทางใจเนาะ ยามใดที่เฮารู้สึกบ่สบายใจ หรือบ่มีกำลังใจ ก็เฮ็ดพิธีสู่ขวัญ เพื่อให้เฮารู้สึกดีขึ้น มีกำลังใจสู้ต่อไป
แม่นแล้ว ที่สำคัญคือเฮ็ดแล้วเฮาสบายใจบ่เดือดร้อนไผ อันนั้นสำคัญที่สุดเด้
แม่นแล้ว สำหรับมื้อนี้ผมบักเคนกับบักคำขอลาไปก่อนเด้อไสว่าสิพ้อกันใหม่เทื่อหน้า สวัสดีครับ
ไผขวัญหนีดีฟอก็สู่ขวัญเอาเด้อ